คุณธรรมตรงนี้คือไม่เอาเปรียบธรรมชาติเราต้องมีความเพียรนะครับความคุณธรรมบวกด้วยความเพียรด้วยนะครับความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ไม่เอาเปรียบใครนะครับวันนี้เราจะคืนชีวิตในแผ่นดินที่ใช้คำคืนชีวิตในแผ่นดินที่ดินมันตายใช่ไหม เพราะไม่มีสารไม่มีจุลินทรีย์เพราะเอาสารเคมีไปใส่ดินเป็นกรดขึ้นจุลินทรีย์กรดเนี่ยเมื่อเป็นกรดมากขึ้นมากขึ้นจุลินทรีย์ก็ตาย พอตายปุ๊บ พวกเชื้อ ที่มีประโยชน์ไอ้เชื้อที่มีโทษก็เกิดขึ้นอย่างเชื้อไฟทอปธารานี่รุนแรงเลยนะครับเชื้อไอ้พวกอะไรอีกที่มัน เป็นเชื้อโรคมันก็จะรุนแรงขึ้นนะครับเกิดการเน่าเหม็นเกิดขึ้นนะครับเราก็มาปรับเปลี่ยนนะครับเราโดยใช้จุลินทรีย์เข้าไป ทำให้ดินนี่ดีขึ้นนะครับนี่จุลินทรีย์ท่านจะไปใส่ได้ยังไงเอาตัวจุลินทรีย์ไปใส่เลยได้ไหมก็ไม่ได้จุลินทรีย์ต้องการอากาศจุลินทรีย์ต้องการอาหารจุลินทรีย์ต้องการการสืบพันธุ์เหมือนเราเหมือนคนเราเปรียบเลยนะครับจุลินทรีย์หน้าตาสวยไหมก็ไม่รู้เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยตัวเขาเหมือนกันหมดนะครับตัวเขาเหมือนกันหมดทีนี้เราเป็นเอาอาหารอะไรมาเลี้ยงจุลินทรีย์ นะครับอาหารอะไรมาเลี้ยงจุลินทรีย์เรามีจุลินทรีย์ต้องการอากาศก็ในถังหมักเราก็มีจุลินทรีย์เอาอากาศให้จุลินทรีย์อาหาร